สวัสดีค่ะทุกคนจำหมวยได้ไหมคะ หมวยคนที่ลงคลิปตัดผม skinhead นะคะ ก่อนที่จะไปให้เคมีบำบัด ตอนนี้หมวยให้เคมีบำบัดไปครบสามเข็มแล้วนะคะ ตอนนี้หมวยกำลังจะให้เข็มที่สี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคน หมวยมีอะไรจะมาอวด มีคนแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งมาให้หมวยทานนะคะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งโดยเฉพาะนะคะ คนที่ให้เคมีบำบัดนะคะ แล้วก็ฉายแสง ตัวนี้เขาเคลมว่าดีนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า IMURA เห็นไหม ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าช่วยในเรื่องระบบปลายประสาท มือเท้าชาหลังจากการให้เคมีมาแล้วนะคะ แล้วก็แผลในปากท้องผูกนะคะ แล้วอาการอ่อนเพลีย แล้วก็อาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการนอนหลับนะคะ ตัวเนี้ยหมวยก็ยังไม่ได้ลองทานเหมือนกัน หมวยกำลังจะมาลองทานให้ครบสามวันก่อน แล้วหมวยก็จะมาอัปเดตอาการหลังจากที่ว่าหมวยทานไปแล้ว อาการหมวยเป็นยังไงดีขึ้นไหม ระบบเอ่อปลายประสาทของหมวยเนี่ยมันดีขึ้นไหม มันช่วยจริงๆไหม หลังจากครบสามวันนะคะ แล้วเดี๋ยวหมวยจะมาอัปเดตให้ฟังว่าอาการหมวยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หมวยกำลังทานเป็นวันแรก นี่นะคะ อันนี้คือหมวยหยิบออกมาแล้วนะ แล้วก็หมวยจะชงให้ทุกคนดู เขาบอกว่าใช้น้ำแค่สองร้อย สองร้อยมิลลิลิตรเนาะ แต่ว่าหมวยเป็นคนที่เป็นคนทาน น้ำแบบไม่ชอบทานน้ำเยอะๆอยู่แล้วอะ หอมมากเลยอะมันเหมือนเป็นกลิ่นผลไม้เลยอะทุกคน กลิ่นอะมันเป็นกลิ่นผลไม้ทุกคน เดี๋ยวหมวยจะลองให้ทุกคนดู อร่อย อร่อยจริงๆ หอมมาก แต่ว่าแนะนำนะคะ หลังจากทานแล้วให้ดื่มน้ำตามสัก หนึ่งถึงสอง แก้วนะทุกคน อร่อยอ่ะ <laughs> อยากกินอีกเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหยกทาน IMURA นะคะมาครบสามวันแล้วนะคะ ระบบปลายประสาทดีขึ้นจริงๆค่ะทุกคน จากตอนแรกอ่ะมือของหมวยอ่ะชานะ ชาแบบปลายมือปลายเท้าตอนนี้คืออาการชาเนี่ยมันดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ระบบขับถ่ายดีขึ้นจริงๆ จากเมื่อก่อนค่ะหมวยท้องผูกนะคะ ตอนนี้คือมันดีขึ้นถ่ายง่ายขึ้น หลับสบายด้วย ทั้งที่หมวยเป็นคนที่เป็นคนหลับยากค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยอ่อนเพลียจริงๆ คือตามสรรพคุณเขาตรงๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นวันที่สี่ที่หมวยกำลังจะทานต่อละ ทานให้ทุกคนเห็นกันเลยค่ะว่าหมวยทานจริงๆ ทุกคนคือมันมันดีมากๆเลยอะไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะคะ แต่คือแบบว่าบอกตามตรงเลยว่ามันดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นมะเร็งเท่านั้นนะคะ
บุคคลทั่วไปก็สามารถทานได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินนะคะ ตอนนี้นะคะทาง IMURA นะคะ มีช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ทาง Facebook ทั้งหมดสามเพจนะคะหนึ่งนะคะ ศูนย์ให้คำปรึกษาคนทำคีโม by IMURA นะคะสอง IMURA คืนสุขภาพให้คนทำคีโมค่ะสามนะคะ ศูนย์ให้คำปรึกษา
คนทำคีโมนะคะ Mamasita Wellness นะคะ และช่องทาง ไลน์ นะคะ i m u r a ค่ะ หรือจะเป็นช่องทาง Lazada Shopee นะคะ imura thailand ค่ะ ช่องทาง TikTok นะคะ Mamasita Wellness Thailand ค่ะ ช่องทางหน้าร้านนะคะ มีร้าน Healthy Welly ค่ะ สาขา ซี ดี ซี ค่ะ และสาขาปัญญารามินทานะคะ หรือว่าจะเป็นร้านขายยาอุ่นใจเภสัชค่ะ
ยังไงหยกก็ขอฝาก IMURA ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ